เศร้าเลย ฮะ โอ้ยเลี้ยง เลี้ยงดีโพดบ่ไหวแนวนี้
ครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องช่างตรีคือเก่าเนาะครับมาเกี่ยวข้าวเจ้าของมื้อนี้ครับ นี่ล่ะกำลังโลดเกี่ยวอยู่นะครับอ่า ไปเบิ่งนำกันมันสิเกี่ยวแนวใดเนาะรถ หกสิบ ซี ดี ดี ซี ว่า ไปไปเบิ่งนำกัน นะครับมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเจ้าของมื้อสุดท้าย อ่าโอ้ทีมงานซุปเปอร์เบิร์ด เบิร์ดสองเบิร์ด อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวตามไปพ้อกันทางลุมเลยมันสิลงเกี่ยว เกี่ยวเขามื้อสุดท้ายให้สุดท้ายพี่น้องเลย อ่าน้องหมองอื่นมันแล้วเบิดเลยละเหลือหมองเดียวนี่ละบาดนี่เหลือเขาเจ้าของ อ่า อ่ากำลังลงเกี่ยวเลย ทีมงาน รถหน้าโนเกียนี่ละเฮานี่ละครับรถ เจสีฟ้าเล็ก นะครับอ่า เขาก็เริ่มขึ้นแน่แล้วละ ว่าดีใจนำอยู่ เบิ่งไปยาวๆบาทเนี่ย อ่า เบิ่งการเกี่ยวดู ดี ซี หนึ่งหกศูนย์พี่น้องเอ้ย อ่าเจ้าของลงสุดท้ายแล้ว เขาพูดแล้วเบิดแล้วเหลือแต่เขาเจ้าของลงแน่จักหน่อย ซุปเปอร์เบิร์ดเบิร์ดสองเบิร์ดล้วนน้ำกัดล้วนเนี่ย อันแน่เรามันแห้งแล้วไปสบาย อ่า มาเรื่อยๆครับ ไปไกลแน่เลยละใกล้เลยละให้นี่ก็ได้ ตกเกี่ยวมากกับมากองวันนี้นี่ก็รถทาเตรียมสิไปขาย ขนาดบ่ทันได้หลายปานใดเด้อนี่ก็ได้หลายเติบหลายสอบเติบละ ของมัน เตรียมไว้อยู่ โอ้ได้เข้าหลายเลยเด้อนี่ขนาด บ่ทันได้หลายรอบปานใดเด้อนี่ เอาเบิ่งพุ่นน่ะ หลายสอบอยู่พี่น้อง เป็นจั่งใดหมานบ่ไปเก็บเงิน
เป็นปาดบ่หมานปานใดปานนึงอยู่นะ
เออ
ว่าขายเขาแล้วเบิดแล้ว
ปลาขายมัน
ถ้าขายมันบ่ว่านี่ <laughs>
ขายมันแล้วอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าปั้นเขาสักวัน
เก็บรวบรวดนะ
เออ
ทั้งขาปันทั้งขาเกี่ยวน่ะ
พร้อมกันโลดว่าติ
พร้อมกันโลด
ใครอยู่ผู้ใดทางใหม่เนาะ
เว้ย คนอยู่ข้าไว้ ลงปาดกูต้นโอ้ยเสือสิแล้วเวียกจังหวะเสือสิได้ไปตัดแต่แหงเบิด
<laughs>
ได้ยักสองร้อยต้น
เออแม่นเหมือนตัว เฮา การเก็บแก่เนาะครับเนาะที่เรียกที่เขาน่ะ เพิ่นก็ เก็บโอ้ เก็บบ่เบิดนะครับก็คือเอาคนเกี่ยวเนาะครับเนาะ โอ้ ปั่นเขา บ่เบิดก็คือคนมาทางครับ แล้วแล้ว อ่ามันจั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องซุผู้คนเด้อ ฝากกดติดตามกด Subscribe นำแหน่ครับ เอ่อช่องน้อยๆของช่างตรีก็ได้ ขอบคุณครับ